หน่อสานเนาะ ยอดวาย โอ้ นี่ไข่มดแดง กองเท่าไหร่ยาย
ของห้าพัน
ฮะ
ห้าพัน
กองห้าพัน
แม่
หมักหงสุกปลาย้อนน้อยเนาะ
ปย้อนน้อยสองกองสิบห้า
โอ้เขียดน้อยเนาะ ปลาคอปลาดุก หอมแหง เป็นตาแซ่บเนาะ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่เซโน เมือง Outhoumphone แขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้องมาเลาะมาเที่ยวตลาดแลงเซโนหรือว่าตลาดอันแลงเมือง Outhoumphone เนาะ บรรยากาศทางด้านหน้า ขายมะกล้วยขายมันเผาเนาะ ผักผักบงผักหอมผักสลัดเนาะ
เอาบ่สรุปให้
นี่มะกล้วยหน่อสานเนาะ ยอดวาย
แม่สุก
มดแดงบ่ไข่มันบ่มีบ่
ไข่เบิดแล้วมาข่อย
มาเลยโอ้ยมาบ่ทันเนาะ
เหลือแต่แม่สุก
ผักกระโดนเนาะเนาะ
ผักกระโดน มะขั่ว
ปลาดุกนาบ่
ปลาดุก
นามักถั่วหอยเอาเดี๋ยวบ่หมัดสองพันนี่
สองพัน
โดยสามพันห้าก็ได้
หากเอามาบ่
ตัวใหม่ๆจ้า
เอาสามมัดสามมัดผักถั่วปลูกเองบ่
โดย
สุดยอดสุดยอด
อีเด็กเด้อสองพันสองพันเด้อ
ขี้เล็กเนาะ โอ้นี่ไข่มดแดง กองเท่าไหร่ยาย
ของห้าพัน
ฮะ
ห้าพัน
กองห้าพัน
แม่น
โอ้ไข่มดแดงของห้าพัน
แม่น
ไปแย่งเองปะ
ไปแหย่เองหั้นแหล้ว
ไปแย่งเองเนาะ มาใหม่ๆเลยสด
หากมาห
อืม
ๆกอง
าก
หา
ห้าพัน
ฮอด
ก็มายังอันนี้แม่มัน
สองกองสิบเนาะ
แม่นเอาบ่
เอาในกองหนึ่งยายเอากองหนึ่งเนาะเอาไปก้อยมือแรงนี่
เอาของใด
กองได้ก็ได้คือกันหมด
คือกันเบิดเฮ็ดซ้ำกันเบิด
นี่เอานี่กองนี้ก็ได้กองนี้
ถั่วเด้อถั่วเด้อสองพันกีบสองพันกีบเด้อถั่วใหม่ๆเด้อจ้า
พอดีก้อยแมลง ขายน้ำเดียวปะ อันนี้ร้านใหญ่ ของอ่อนก็มี อ๋อดอกปลา
ฮะ
ปลาเคาะ
เรียก ซื้อไข่มด
กองเท่าไหร่
ห้าพัน
กองห้าพัน
เออ
กองห้าพันกีบ
ผักติ้วกองละพัน
ผักติ้วเด้ ผัก
กองละพันมักถั่วกับมันห้าพัน
กองละพัน เอาผักติ้วในกองนี่สิเพราะว่าไข่มดแดงเขาซื้ออยู่น้ำยายห้านนั่นล่ะ เออเสียดายเนาะ แม่นยังแม่นยังอันนี้
ผักกระโดน
ผักกระโดนดอกมันบ่
ดอกมัน
โอ้ผักกระโดนอ่อน เอากองกองนึง
เอาว่าผักกระโดนกัน
กองละพันด้วยกันบ่เอาแต่ผักติ้วก็ได้ละ
เออ
หมักหงสุก
ชื่อใช่ไหม
มะม่วงอ่อน
ไหม
เป็นตาแซ่บเนาะมะม่วงเนาะ
ฮะ
เป็นตาแซ่บว่ะ
หมวกกระชอไหน
เช็ดแข้ว เช็ดมันส้มแห้งเลย หมักถั่วเนาะ
ซื้อแน่นะ
มาเท่าไรหมักถั่ว
ค่ะ
เสียดายไปซื้ออยู่ห้างนั่นล่ะ เป็นแนวแซ่บ
กินมาปลาน้อย ชื่อชอยลูกไปซื้อแต่เฮิงละสอยค่ะ
อืม
สมปลาต้องใหญ่
ปลาน้อย
ปลาปลายอน
ปลาย้อนปลาย้อนน้อยเนาะ
ปลายอนน้อยสองกองสิบห้า กินยังซอยพ่อโอลีซื้อตัวเดียวไหม กินปลาบูนี่
ปลาย้อนปลาบู
ปลาบูปลานาง
หอย โอ้มีหอยน้องงัวป่ะ โอ้เขียดน้อยเนาะ ขายเป็นโลป่ะ
โดย
เป็นตาแซ่บอะ <laughs> สาร เป็ดปอกกัน โซนนี้ขายเป็ดปอกขายปอกเนาะ ขายซีน ไปนาก่อน
แล้วคนว่าอะไร ยาเขียว
ซีนหมู
จะเอาเท่าไรก็เอาเลยเนาะ
ซี้นงัว
ของแสบนี่เอางามยังที่นี่
ซี้นงัวบ่ยาย
เออเด็กงัวลูกอะ
เออโลเท่าใดอยู่
หมูเบิดเลย
โลเท่าใดเขาขายอยู่นี่
เออหมู อันไหนก็ลูก
โลโลแปดสิบบ่
เก้าสิบโลเต็มเลยลูก
เก้าสิบแล้วโอ้ขึ้นแล้วเนาะ
อืม ได้หาพันหน่อยเอ้ยตัวไปเพียงบ่โลเต็มเต็มโลมันมาชิโลว่าบ่เต็มคือหมูเขาขายเจ็ดเนาะอันนี้บ่
โดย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  เข้าใจเข้าใจ โดยโดยโดย โอเคโอเค
สิบเลยนะ
ซี้นหมูซี้นงัวโซนหนึ่งโซนขายผักมะเขือมะเขือ
อันนี้มาเท่าไหร่นี่ เออห้าพัน
โอ้สิงไข่มันเนาะข้าวห้าวก็มีผักหอมผักอีตู่เนาะโอ้ปลาปลาตองก็มีปลาตองเขียด <laughs> ได้ละมื้อหน้าก่อนมื้อหน้าก่อนผักมันจะผักงามๆเนาะโอ้ผักกาดผักหอมอ๋อกุ้งเต้นขายเป็นโลบ่อ๋อเอามาอยู่ไกลสิเอาอยู่นี่ <laughs> สดๆเลยครับครับนกกระทาบ่นี่นกกระทาสุกแล้วบ่
ยัง
ยังบ่สุกเนาะ
ดิบดิบ
ดิบ
ปิ้งสำลา
อ๋อแล้วปลาค่อตัวแท้ตัวใหญ่ขนาดปลาค่อปลาดุกโลห้าสิบพันโอ้โลห้าสิบพันโอ้ปลาค่อ
ซื้อกับประเทศ
ซี้นแห้งมันจะแซ่บเนาะซี้นแห้งซี้นหมูก็มีบ่ซี้นหยังซั้นนี่งัวโอ้ครับครับครับ โซนขายปลาดุกปลานิ่นเนาะปลาข้ออันนี้ปลาแดก
เขาขายให้พวกเรา ถุงนี่
ปลากระเดิดบ่หอยเนาะกบเขียด
ของหอยกองหาพัน
เห็นตีนมันเห็นตีนมันดอก
ปลาแดกหอมขนาดปลาแห้งเห็ดบด
มันจะเมื่อเลยไปเมื่อเลยมันจะหมดไปเห็น ไม่เห็นโลด
ปลาส้ม
มาซื้อสมปลาแสดงเบิร์ดเหรอเนี่ยมีเท่านี้นะซื้อซอยเนี่ย
ฮะ ขายเท่าไหร่
โลสี่สิบเอาซ้ำได้ก็ได้
โลสี่สิบ
แม่น
เอาสิบพันขายบ่
อาย
ขายบ่เอาสิบพันเด้อเอาไปเอาไปทอดกินเลยโอ้ครับสุดสุดยอดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็บอกเครื่องโลเลย
เงินบ่พอเงินบ่หลายเงินหลายอยากได้หลายเนาะปลาส้มปลาอย่างก็ปลาเพาะเพาะเขาเฮ็ดเนี่ย
อ่ามันก็จะเป็นปลา
ปลาปลายังเขาเฮ็ดเนี่ย
ปลาพอ
ปลาเพาะสิบพันสิบพันเงินบ่หลายอันนี้นกกระทา
กองห้าจ้า
ก็เดี๋ยวปลาคอลึกแท้นี่ยังบ่ทันตายจ้ะ
บอก
อ๋อปลาคอ
ห้าพัน
สุดยอดเลยสาลี่หมักม่วง <laughs> ได้ละขอบใจขอบใจโซนด้านนี้ก็เป็นทางเข้าเนาะขายหมากไม้ขายหมากม่วงมันเผาเออรถลายขนาดนั้นขายหมากเกี้ยงหมากแอปเปิ้ลเนาะเกี้ยงโลแปดพันโลห้าพันโลแปดพันมันหมากม่วงมันเผานะ โลเจ็ดพัน มาเกี้ยงมาเวียงบ่ โอ้มาไกล บ่ใหญ่ บรรยากาศตลาดแลงเซโนเนาะหรือว่าตลาดแลงเมือง Outhoumphone แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ของอยู่ของกินหลายเลยพี่น้อง ข้าวซอนยังเลาะบ่ทั่วซ้ำเนาะ เลาะบางบางบางโซนบางโซนก็บ่ได้ไปเนาะ ของอยู่ของกินผักอาหารธรรมชาติก็หลาย ขายข้าวผัดสาลีน้ำหวาน โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็แม่นคลิปภาพบรรยากาศตลาดแลงเซโนเนาะมื้อนี้บ่าวสอนพาพี่น้องมาเบิ่งเลาะมาเบิ่งมาซอก ซื้อของอยู่ของกินเนาะสำหรับคลิปนี้มานี้ บ่าวสอนขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ สบายดี